เราก็เคยเห็นมาแล้วใน ติ๊กต่อก เราจะรู้ได้ไงว่าจริงหรือหลอก ไม่ต้องห่วง เราจัดการเรื่องยากให้ แล้วเอามาให้คุณได้ดูม้วนเดียวจบครบถ้วน เออ เธอโอเคไหมฮันน่า มาสุ่มการท้าทายแรกใน ติ๊กต่อก กัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าปากแดงๆใช่ไหมสาวๆ ดูดีนี่จูลี่ แต่การเพิ่งทาลิปใหม่ๆก็เป็นปัญหาได้ ไม่มีใครมองอยู่ใช่ไหม ไม่มีรอยเลอะเลย ตอนกินข้าวก็เช่นกัน อย่าให้โดนริมฝีปาก เยี่ยม เออ จูลี่ เอ้ย อะไรอะนั่น ฮันน่าหรอ มันคือหนังยางสำหรับการท้าทายต่อไป พยายามเอามันออกจากหน้า โดยไม่ใช้มือเลย ใช้แค่กล้ามเนื้อใบหน้าก็พอ บ้าจริง พวกเธอดูตลกมากเลยอะ มาสิ เจ้าหนังยาง ขยับสิ หนังยางของจูลี่กำลังขยับ แต่มันติดอยู่ที่ปาก จูลี่กำลังนำอยู่ แต่น่าเศร้าที่หน้าเธอเริ่มเลอะแล้ว เร็วเข้าฮันน่า เธอทำได้ เธอเกือบได้แล้ว จูลี่ เหลือแค่เอามันออกจากริมฝีปากล่าง เกือบแล้ว เยี่ยม เธอทำได้ ฉันพอได้แล้วใช่ไหม เหนื่อยจัง และนั่นสภาพของเธอตอนทำได้แล้ว เอ่อ จูลี่ โอ้ yeah เยี่ยม เธอไม่รู้ตัวเลย ต่อไปเป็นอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น challenge ใส่กางเกงนะ พร้อมกันยังสาวๆ ฉันพร้อมโดดเข้าไปในกางเกงแล้ว ขอเกาะไว้นิดนึงนะ และแค่กระโดด ฮันน่าก็เข้าไปอยู่ในกางเกงแล้ว เธอนี่มันเจ๋งสุดๆ โอเค มาดูซิว่าแคลร์จะใส่เจ้านี่ได้ไหม เดี๋ยวก็ได้เห็นกัน พร้อมจะตีลังกาเข้าไปหรือยังล่ะแคลร์ เรียบร้อยแล้วจ้าสาวๆ โห ไม่เหลืออะไรให้ฉันใส่เลยอะ ทำไงได้ล่ะ ลองดูนี่สิ โอลิเวียมีอะไรพิเศษมาโชว์การใส่กางเกงล่ะ พวกเธอคิดว่าตัวเองเจ๋งกันแล้วหรอ ฉันจะโชว์ให้ดูว่าใครเจ๋งจริง โห โอลิเวีย แบบนี้มันเด็กน้อยอะ ถ้าอยากเจ๋งจริงๆต้องอันนี้เพื่อน โดดเข้าไปใส่ตัวนี้ให้ได้สิ เอ้ย บางทีขานี่อาจจะเข้าได้ โอ้ย เข้าไปสิ โอ้ ยอมแล้วก็ได้ ฉันใส่แบบธรรมดามาซะเลยเป็นไง เห็นไหมชนะละ นั่นมันถุงน่องแบบใหม่ของโอลิเวียหรือไงน่ะ ไปต่อกันเลยทุกคน เห็นเสื้อยืดนี่ไหม ฉันจะใส่มันขณะที่ฉันยืนด้วยมือ ด้วยอาวุธนี้ฉันไม่ต้องกังวลอะไรเลย ขั้นแรกต้องเอาขาขึ้นก่อน เอ้ย ระวังด้วยสิ ควรเอามันลงก่อนดีไหม เย้ย ทำไมมีของอยู่แถวนี้เยอะจัง มาเอาของพวกนี้ออกไปก่อนดีกว่า ใช่ พวกนั้นด้วย ตอนนี้เราก็มีพื้นที่โล่งๆแล้ว ฉันจะได้ทำได้สักที ว้าว โอ๊บลุกขึ้นจูลี่เร็ว ไม่ ทำไม่ได้แน่ๆ ส่งไม้ต่อให้แล้วกัน มันไม่ยากขนาดนั้นใช่ไหม เอาขาขึ้นไป แล้วตอนนี้ฉันก็ใส่เสื้อได้ ทีละแขนนะ อย่าลืมหัว ใส่เข้าไปแล้วทุกคน ฮู้ ทาดา ชอบผมใหม่ของฉันไหม ล้อเล่นนะ มันคือการท้าทายต่อไปต่างหาก เนี่ยจะยากกว่าเสื้อยืดอีกนะ เธอต้องใส่มันเข้าไปทั้งตัวเลยยังไงล่ะ เธอได้เคล็ดลับมาจากฮักหรือยังไงเนี่ย ต้องใช้ความแข็งแรงสุดๆเลย ฉันใส่นี่แล้วดูสวยไหม เออ ฉันมีอีกหนึ่งชุดให้เธอนะ เฮ้ย นี่น่ารักจังเลย แจ็คเก็ตนี่น่าจะยุ่งยากเลยล่ะ แต่ฉันว่าฉันทำได้นะ เห็นไหม โอ้ ฉันเก็บอันที่ดีที่สุดไว้สุดท้าย เดี๋ยว มันก็แค่เสื้อยืดผ้าฝ้ายอีกตัวนี่ เรารู้ว่าฮันน่าทำได้ มันแน่นจัง ได้แล้ว ขำอะไรเหรอ เสื้อเหรอ เควิน พระเจ้า
ดูเหมือนว่าลาน่ากับเควินกำลังถ่ายเซลฟี่กันอย่างแข็งขัน จะมีอะไรอย่างอื่นให้ทำในวันเสาร์ช่วงบ่ายอีกจริงไหม ลาน่า มีอะไรหรอเบลล่า โว้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงเวลาของการจ้องจอโทรศัพท์ของพวกเธอจะต้องจบลงแล้วนะ ใช่ วางมันลงไปซะ และเตรียมพร้อมกับการทำ challenge นี้กันเถอะพวก รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย โอเค พวกเราพร้อมแล้ว แล้วยังไงต่อ ฟังนะทุกคน คุณพร้อมสำหรับ challenge ในวันนี้หรือยัง อย่างแรกสุดเราจะมายกเก้าอี้ คุณคิดออกไหมว่าทำยังไงถึงจะมีพื้นที่เหลือระหว่างคุณกับกำแพง พอที่จะยกเก้าอี้ขึ้นโดยที่ไม่ชนกำแพง โอ้โห เธอทำให้มันดูง่ายเลยนะเบลล่า challenge นี้คงจะมีการคำนวณสักหน่อยแล้ว ก่อนอื่นต้องวัดความยาวของเก้าอี้นะ โห ความสูงของมันทำให้งานนี้ยากแน่ๆเลย ฉันใส่รองเท้าไซส์สิบครึ่ง ซึ่งก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหม และฉันก็ต้องเอาสองมาคูณกับเจ็ด เอาละถอยไปข้างหลังสามก้าว ก้มตัวไปข้างหน้าจนหัวแตะกับผนัง เอาเก้าอี้มาไว้นี่ แล้วเราก็พร้อมกันแล้ว ทำไมถึงยกไม่ขึ้นล่ะ การคำนวณของฉันพลาดตรงไหนเนี่ย นี่ฉันไปทำผิดตรงไหนนะ ยอมรับเถอะเควิน การคำนวณของนายยังห่างไกลจากเรื่องนี้มากนะ มีปัญหางั้นหรอไอน์สไตน์ ฉันคิดว่าเควินทำให้ challenge นี้ยุ่งยากกว่าที่มันควรจะเป็นนะ โว้วระวังขาเก้าอี้ด้วยพวก วางเก้าอี้ลงเถอะนะ จะได้ไม่มีใครเจ็บตัว โอเคไหม ทำไมเธอไม่ไปพักกินน้ำก่อนล่ะเควิน ดูเหมือนว่าเธอควรจะให้สมองได้พักบ้างนะ ต่างจากเควิน ลาน่าทำ challenge นี้โดยทันที ไม่ได้มีการคำนวณอะไรเลย ทีนี้เธอจะสามารถยกเก้าอี้ขึ้นมาได้หรือเปล่า เธอทำได้ ดูเหมือนว่าลาน่าจะผ่าน challenge นี้ไปได้อย่างสำเร็จ
รู้ไหมว่าต่อไปคืออะไร Challenge ถังน้ำ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ระวังกำแพงนะ คงจะเจ็บน่าดู สำหรับ Challenge นี้จะต้องใช้ถังขนาดใหญ่แล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เต็ม จากนั้นก็นอนล้อมวงกับเพื่อนๆ พยายามรักษาสมดุลของถังเอาไว้ด้วยเท้าของทุกๆคน เข้าใจนะสาวๆ รองเท้านี่มันทำให้ไม่ถนัดเลยอะ บางทีถ้าถอดมันออก เห็นไหมง่ายขึ้นตั้งเยอะ เฮ้ย ทำไมเราไม่ลองผลัดกันถอดรองเท้าดูล่ะ ระวังให้ดีนะสาวๆ มันดูน่าหวาดเสียวมากเลย คิดว่าเธอจะทำได้ไหมล่ะแคลร์ Yes ได้แล้วข้างหนึ่ง ว้าว โอ้ หวังว่าเธอจะพกผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะแคลร์ โอ้ยถังนี้ทำไมมันมีน้ำเยอะขนาดเนี้ย หนาวนะเนี่ย ยอมรับซะเถอะเพื่อนว่าอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ทางของเธอ ภารกิจต่อไปให้ยกแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ โดยให้ข้อศอกทั้งสองข้างชนกันแบบนี้ ดูง่ายใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย พวกเราทำได้แน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม ว้าวทำเสียงอะไรของเธอน่าเกลียดจังเลยโอลิเวีย อีนี่จำเป็นจะต้องหักกระดูกทุกข้อแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอเคโอเคพอทีเหอะได้โปรดละ ดูซิว่าที่หักข้อไปเมื่อกี้มันจะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่า บ้าจริงทำไมข้อศอกฉันมันไม่มาชิดกันน่ะยอมรับเถอะโอลิเวียว่าเธอทำไม่ได้อ่ะ โอ๊ยฉันเหนื่อยแล้ว บางทีเอมิลี่อาจทำให้เราดูได้นะโอเคดูดีนี่ ไม่น่าเชื่อเลยเธอทำมันได้จริงด้วยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรนะโอลิเวียบางทีแค่ฝึกอีกนิดหน่อยเธอก็คงทำได้แหละ
หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองนี่ ประสานมือไว้ที่ด้านหลัง เจ๋งใช่ไหมล่ะ คิดว่าทำได้ไหม ดูเป็นไปไม่ได้เลย ล้อกันเล่นปะเนี่ย เหลือเชื่อสุดๆ เฮ้ย เกือบทำฉันหัวใจวายแล้วนะ เธอก็รู้ฉันไม่ชอบเซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่า เอาล่ะ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี้อีก แถนแจน ระวังล่ะเควิน อย่างน้อยมือก็แตะกันนะ ทริคงี่เง่า แค่ต้องมีตัวช่วยนิดหน่อยแค่นั้นแหละ ว้าว ฉันว่าไหล่ฉันหลุดออกมาจากเบ้าแล้ว มีอะไรหลุดออกมาด้วยล่ะ เธอมันยายงูพิษ โอ้ย
ชอบถักเปียกันไหม มาลองถักเปียนิ้วกันหน่อยเป็นไง พับนิ้วก้อยลงไปแบบนี้ จากนั้นเอานิ้วกลางทับลงไปและตามด้วยนิ้วที่เหลือ เห็นไหม คิดว่าพวกเธอทำกันได้หรือเปล่า โถก็แค่นิ้วเอง เราทำกันได้อยู่แล้วเนอะว่าไหม ว่าแต่เธองอมันลงไปยังไงนะ ดูนิ้วฉันสิมั่วไปหมดเลย บางทีเธออาจต้องการตัวช่วย แค่ช่วยจับไว้นิ้วของเธอก็จะอยู่กับที่ และจะได้ไขว้มันไปมาตะคริวกินนิ้วฉัน โอ้ย เจ็บเป็นบ้าเลย คิดว่าเอมิลี่จะทำได้ดีกว่าไหม โอเค ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะพับนิ้วซ้อนกันไปมานะ แต่มันก็ยังไม่ถูก น่าจะดันมันเข้าไปแบบนี้นะ โอ้ย นิ้วฉันหักแล้ว โอเค แค่ตะคริวกินน่ะ เดี๋ยวก็คงหาย พวกเราขอบายนะภารกิจเนี้ย